สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำเครื่องรางที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นกุมารทองวัดกลางบางแก้ว รุ่นเศรษฐีโภคทรัพย์นะคะ โดยหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วค่ะ สำหรับกุมารทององค์ตนนี้นะคะ ก็จะฝังตะกรุดอยู่2ดอกค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่ากุมารทองตนนี้ก็สูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเพียงเล็กน้อยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ